รู้หรือไม่ว่าผู้รักษาประตูคนไหนยิงประตูได้เยอะที่สุดใน ห้า อันดับแรกบนโลกใบนี้ คลิปนี้มีคำตอบครับ อันดับที่ ห้า ครับเรเน่ฮิกิต้าครับผู้รักษาประตูชาวโคลอมเบียครับลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงปี สองพันเก้า เขายิงไปทั้งหมด สี่สิบสาม ประตูครับ ส่วนมากก็มาจากลูกฟรีคิกกับจุดโทษนั่นเองครับ หากใครยังจำได้ครับฮิกิต้าครับเคยมีลูกเซฟบรรลือโลกนั่นก็คือ The Scorpion Kick ครับการเล่นที่แหวกแนวของเขาครับทำให้คนเรียกเขาว่า The Madman ครับหรือว่าคนบ้านั่นเองครับอันดับที่ สี่ จอห์นนี่เวกัสผู้รักษาประตูชาวเปรูลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด เขาสามารถทำไปได้ทั้งหมด สี่สิบห้า ประตูครับ โดย สี่สิบ ประตูเกิดขึ้นจากการเล่นในลีกเปรูดิวิชั่นหนึ่งครับ และนอกจากฟรีคิกกับจุดโทษครับ ตัวเขาสามารถทำประตูได้จากการเล่น open play ถึง เก้า ลูกเลยทีเดียวครับ มาถึงอันดับที่ สาม ครับ จอร์จคัมโปสครับผู้รักษาประตูชาวเม็กซิโกครับ ลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จนถึงปี สองพันสี่ ครับ ยิงไปทั้งหมด สี่สิบหก ประตูครับ แต่ไม่ได้มาจากตอนที่เขาเป็นผู้รักษาประตูทั้งหมดครับ โดย ยี่สิบแปด ประตูของเขามาจากการที่เขาเคยเล่นเป็นกองหน้าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ จะว่าไปตัวเขาก็ดูจะเอาเปรียบผู้รักษาประตูคนอื่นไปสักนิดครับ เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูมาตั้งแต่แรกครับ แต่เขาก็ยังถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลบนโลกใบนี้เช่นกันครับแต่ก่อนจะไปดูอันดับที่ สอง กับอันดับที่ หนึ่ง ครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดหัวใจกดเพิ่มรายการโปรดกันไว้ด้วยครับ และถ้าทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้วไปฟังต่อกันได้เลยครับ อันดับที่ สอง ครับ โจเซ่ หลุยส์ ชิลวุตผู้รักษาประตูชาวปารากวัยลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จนถึงปี สองพันสี่ ครับทำประตูไปได้ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ประตู เขาจัดว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เชี่ยวชาญชำนาญในการยิงฟรีคิกมากๆครับและเขายังเป็นผู้รักษาประตูคนแรกของโลกครับที่สามารถทำแฮตทริกได้ มาถึงอันดับที่หนึ่งครับโรเจริโอเซนีครับผู้รักษาประตูชาวบราซิลลงเล่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพันสิบห้า เขาทำประตูไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูครับ เชื่อว่าในโลกใบนี้คงไม่มีใครทำลายได้อีกนานครับเขาลงเล่นให้กับสโมสรเดียวมาตลอดอาชีพการค้าแข้งครับ นั่นก็คือสโมสรเซาเปาโลนั่นเองครับ และนี่คือ ห้า อันดับแรกของผู้รักษาประตูที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในโลกฟุตบอล และพวกคุณล่ะชื่นชอบคนไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกัน หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดเพิ่มคลิปนี้เป็นรายการโปรดและกดแชร์ไปเพื่อนของคุณด้วยนะครับ เพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ